สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมทศกัณฐ์นะฮะกับช่วงรีวิวไอเทมภายในเกม Infestation กันนะสำหรับในวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเซต TT Esport กันนะฮะก็ในเซตเนี้ยจะประกอบไปด้วยไอเทมทั้งหมด 4 ชิ้นนะฮะเงื่อนไขการได้มาก่อนเลยนะฮะสำหรับเจ้าเซต TT Esport ตัวนี้เนี่ยเงื่อนไขการที่ได้มาเนี่ยจะต้องซื้อเจ้าคีย์บอร์ด TT ตัวไหนสักตัวนึงนี่แหละเอาเป็นว่ากูจำไม่ได้แล้ว <laughs> ขอโทษ
ไอโพไซดอน
โพไซดอนนะ TT โพไซดอนที่มันเปลี่ยนสีได้อยู่แถวๆ
ไอหลังที่มันเปลี่ยนสีได้อ่ะ
<laughs> รัชดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ โบราณกัน
ก็ซื้อคีย์บอร์ดที่งาน TGS นะฮะก็มันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เลย เป็นไอเทมที่ หาไม่ได้แล้วแหละนะเพราะว่ามันเป็นชุดที่แถม item code เนี่ยมาพร้อมกับการที่เราไปซื้อคีย์บอร์ดที่งานเกมนะซึ่งเราก็จะได้เจ้าปืน sniper SP66 ตัว TT Sport มา1กระบอก FAMAS TT 1กระบอกแล้วก็ยา ไม่ใช่ยาไอ
อาทีอีสปอร์
ยา TT 1 3กระปุกยา TT 3กระปุกนะฮะแล้วก็ได้ตู้เซฟมาด้วยนะตู้เซฟต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะ ก็ เรามาโชว์ตู้กันก่อนเลยแล้วกันนะนี่ปั๊บเงาะต้นไม้ไม่แทรกขึ้นมากลางตู้นี่ต้องวางตรงนี้ต้องวางตรงนี้ นี่โอ้โหตู้เซฟมันดูสง่างามเหลือเกิน เป็นอีกหนึ่งตู้ที่ผมชอบมากนะฮะเนื่องจากว่าโอ้โหมัน สีแดงตัดดำแล้วก็มีโลโก้ TT อยู่ตรงข้างหน้าตู้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ผมไม่ค่อยอยากจะใช้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า เห็นมี item code ก็เลยจัดมาสักหน่อยหนึ่งนะนี่เลยหน้าตาของ ตู้เซฟ TT ก็เป็นอย่างนี้นะฮะภายในตู้ก็สามารถจุไอเทมได้เท่ากับตู้อื่นทุกประการนะฮะไม่มีความพิเศษไปกว่าตู้อื่นใดๆเพียงแต่ว่าลายมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จะมีปืนอีก2ตัวนะฮะคือจะเป็นมูเซอร์นะฮะนี่เลยมูเซอร์ TT Esport นะครับผม ตัวลายดูด้านหน้าอาจจะดูเป็นขาวแดงดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะนี่ นะฮะเป็นตัวนี้เลยปิด interface กดเลยวะ จำไม่ได้อาจจะอ้าวปิด interface กดอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
F10 ป่ะวะไม่ใช่ F10 ซื้อของ F11
interface คืออะไรอ่ะ
F11 F12 นี่ไงนี่อาจจะอ้าว interface ยังขึ้นอยู่นะฮะก็
interface คืออะไรอ่ะ
interface คือแถบกด F12 กด F12 ได้รู้กด F12
ก็ 12 ไง
กดดิกดปุ๊บมันก็จะปิดนั่นน่ะคือ interface ไอ้ที่หายไปนั่นคือ
เออ รู้แล้วรู้แล้ว
interface you know นะฮะ
ยิงหน่อย
ยิงหน่อย มูเซอร์
ทดสอบสมรรถภาพปืน
SP66 นะฮะเล็งไปบริเวณกลางร่องนมนะฮะนี่เลยนมไม่แตกนะฮะ
โอ้โหเอ้ยปืนแม่งไม่มีประสิทธิภาพ
เฮ้ยอย่าดูถูกทีกูเว้ยเหลืออะไร
เหลือหัวเข่า
หัวเข่านะฮะเลือดเต็มตัวใช่ไหม
ใช่
เหลือหัวเข่านะฮะอุ้ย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 เหลือสูงกว่าหัวเข่า
เหลือเท่าไหร่
นี่แน่ อย่าตีมั่วเดี๋ยวเผลอไปกดยาทีทีเดี๋ยวเสียดายของ นะก็ ในเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วย
เข่าแล้ว
sniper นะฮะแล้วก็ FAMAS TT แล้วก็มียาตัว SP6 ของซีรีส์ TT เนี่ยก็จะมี damage เท่ากันเหมือนตัวอื่นเลยนะฮะเหมือน SP ตัวอื่นเลยนะแล้วก็จะมี FAMAS อีกตัวหนึ่งนะฮะก็โหสวยจนไม่กล้าลงจริงเลย
โอ้ยชอบฟาร์มาสมากเลยอะ
เนี่ยมันเขียนว่า last man standing อยู่ข้างบน FAMAS สวยมากนะคุณผู้ชม
ยิงหัวสักหนึ่งทีได้ไหมเนี่ย
เวลามัน นี่ดูเวลามันควายอยู่บนหลังนี่เห็นไหมว่ามันจะมีโลโก้ TT อยู่ตรงปืนเห็นไหม
เออเนี่ยชอบฟาร์มาสมากโคตรเท่อะ
โอ้ เนี่ย FAMAS นะเวลาคุณเอาปืนไขว้อยู่ข้างหลังจะมีโลโก้
โอ้
TT อยู่แล้วโหยืนตรง safe zone นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะงอ
ย สวยว่ะ
ไม่ใช่แค่ FAMAS ฮะ sniper ก็มีนี่ดูโอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะนะ ก็ทั้งสองอันนี้เป็น หนึ่งใน item ที่เราพบเจอได้ใน การซื้อคีย์บอร์ดโพไฟดอน
ทำไมตัวไบมันหมุนตามดีมอะ
ไหนวะไหนที่มีอยู่เฉยดิ
ดูไบหันตามดีม
สงสัยผมจะหันตามเนี่ยอันนี้ก็เป็นยาทีทีนะครับผม พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่ เป็นอะไร น่ากลัว
พี่ต้องการยา พี่อยาก
พี่อยากยาใช่ไหมป่ะไปเอาสักเม็ดไหมนี่เลย.338ไมซิน เม็ดเดียว
ฮะ โอ้ เฮ้ยมันปิว ไม่เห็นมันปิวไหมเนี่ย
ไปเกิดใหม่เลยยา.308เบนซิน เป็นแบบเม็ดนะฮะทานแบบเม็ดไม่ต้องกลืนน้ำ กลืนลงคอได้เลยเม็ดเดียวเกิดใหม่เลย.338ไมซินนะฮะแบบชนิดเม็ด อู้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 
ใช่
เจ้าผีบ้าแกทำให้ฉันดูแย่นี่ไงจริงนี่ นี่แน่นี่แน่นะฮะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้ยมันมีหลุมมันวางบนตู้เลยเนี่ยโอ้สกปรก เอาหลุม
ยกตู้หนียกตู้หนีดิ
ลองยกตัวนี้
ถ้าเอาตู้ออกแล้วหลุมมันจะไปอยู่ที่พื้นไหม
ลอยอยู่ โอ้พระเจ้าโอ้ ดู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  มาตั้งตู้เฮ้ย เฮ้ยเอาบ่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 
โอ้โห เอ้ยเอาบ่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 โผล่มา
เอาบ่เอาบ่เอาบ่ อีชาชั่ว อีเลว อีชั่ว
เยโด โดอูเซตทีที อูได้เซตทีทีแล้วไม่ต้องซื้อก็ได้ เยโด
<laughs> ไม่ต้องซื้อด้วยนะ เฮ้ยมาชั่วจังวะ ทำไมทำตัวอย่างนี้
อ้าวกับพี่บอกเอาบ่เอาบ่อ่ะเอาดิ
พี่ล้อเล่นเฉยๆคิดมั่งดิใครจะกล้ายิงไม่มีใครกล้ายิงหรอก
เอาเหรอ
จริงๆก็แค่คลิกไม่ทันเอ้ยไม่ใช่ ชั่วจริงๆเลยนะฮะ ก็นะฮะสำหรับเซตทีตอนนี้ในการหามาก็คงจะไม่ทันแล้วนะฮะหรือผมอาจจะไม่รู้ว่าถ้าไปซื้อคีย์บอร์ดที่ตามร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear อาจจะมีโค้ดหลงเหลืออยู่บ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่อยากลงทุนซื้อคีย์บอร์ดราคา 3,900 เพื่อที่จะได้เซตนี้มานะฮะก็สามารถไปควานหาซื้อเจ้าเซตนี้ได้ในตลาดปืน Infestation นะครับผม by StarTos ก็พ่อค้าของเราก็มีขายเหมือนกันนะฮะ
โห มันเท่มากๆเลยอะเวลาดู item แล้วแบบชื่อมันขึ้นว่า
กับเจ้าเซตนี้ จะเดินเบียดทำไมล่ะเย่TT
TT อะ
Sport งอ
ถ้ามันเท่อะ
ชอบตอนมันไขว้อยู่บนหลังอ่ะไขว้อยู่บนหลังเท่เฮ้ยหมวกแฟมบูกูหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยของพี่ก็มีไม่ใช่เหรออ้าวดูไม่ทัน
ไหนไหนเอาปืนอะไรมาพี่เอาปืนอะไรมา
นี่เลย
โอ
โอ้
้ ไม่ของแรพี่เยอะจังนะฮะกระบอกนี้ก็เป็นหนึ่งกระบอกที่หาได้จากในงานTGS นะฮะ Thailand Game Show นะครับผมก็จะมีการหมุนกระชับปองนะฮะนี่คือ AW PANDORA นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่หาได้ในงาน
เราดูค่อยหลังค่อยหลังค่อยหลังดูค่อยหลัง
นะ ไหนไหนไหนค่อยหลังโง
โอ้ปืนโบราณนะปืนโบราณ
่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทั้ง2เซตนี้นะก็หาได้ที่งานแต่ว่าถามว่าต้นทุนเซตไหนสูงกว่า TT แน่นอนฮะ TT จะประกอบไปด้วยตู้เซฟฟาร์มาส SP และก็ยา TT นะฮะ หาได้จากการซื้อคีย์บอร์ดโพไซดอนนะฮะ ไม่ใช่ว่าซื้อคีย์บอร์ดโพไซดอนแล้วจะได้เลยนะฮะเราถามเขาก่อนว่าเขามีโค้ดให้หรือเปล่านะฮะเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีให้หรือเปล่านะเพราะ
โพไซดอน
ไอ้เจ้าเซต TT เนี่ยเขาบอกว่าต้องไปซื้อที่งาน TGS นะฮะถึงจะได้โค้ดมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อนอกงานจะมีหรือเปล่านะส่วนใครที่อยากได้จริงๆนะก็ลองหาซื้อตามพ่อค้าใหญ่นะฮะในตลาดปืนนะส่วนตลาดปืน BY:STARTOS ของเราก็พ่อค้าวูดดี้ก็ยังมีปืนเจ้าเซต TT ขายด้วยเหมือนกันนะส่วนราคาเป็นไงก็ไปติดต่อกันเอาเองแล้วกันนะผมมารีวิวให้ดูกันเฉยๆเนี่ย นี่ ปังอ่ะผีมันหลบผีมันหลบ กระเด็นเลยทีเดียว
โอ้โหแม็กถูกมากเลยดิ
ผมมายิงไปนี่เป็นเงินที่พุ่งออกไปเลยปุ้งเงินกูพุ่งไปแล้วนะโอ้โห
มันเหมือนอนุสรณ์อะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย
ปุ้ ง
ตรงเนี้ย หลุมเนี้ย
ไหนวะหลุมไหนวะ หลุมมันลอยอยู่
เป็นอนุสรณ์
ไปดีกว่านะฮะก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้สำหรับความสวยงามของเจ้าเซต TT Esport ฝากเอาไว้ด้วย ความหล่อของเซต TT เมื่อแขวนอยู่บนหลังโอ้โหหล่อโคตรโคตรหล่อโคตรโคตรเลยทีเดียวนะ ไปลาไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย
บายอ้าว